ในโอกาสนี้ครับผมขออนุญาตเรียนเชิญนะครับคุณแก้มวศินีอัคคชาติกุลนะครับเจ้าของร้าน GRAM Cafe ขอเสียงปรบมือต้อนรับคุณแก้มครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับคุณแก้มครับ ฮัลโหลได้ โอเคติดแล้วครับ
โอเคค่ะ
อยากให้แนะนำ GRAM Cafe ก่อนละกันผมเชื่อว่าหลายคนเคยเห็นแล้วแต่ว่าอาจจะมีหลายคนที่ยังนึกภาพไม่ออกหรือยังไม่รู้จัก
ค่ะ
GRAM Cafe ครับผม
ค่ะ สวัสดีค่ะแก้มนะคะวศินีอัคชาติกุลนะคะปัจจุบันคือแก้มก็ทำ
ครับ ครับ ครับ
GRAM Cafe นะคะ แล้วก็ได้เป็นอาจารย์สอนที่วิชา Culinary Art ที่มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒนะคะแล้วก็เป็น
ครับ
Food Consultant ซึ่ง GRAM Cafe เนี่ยเป็นจุดเริ่มต้นที่เราทำอาหารโดยเป็นbreakfast inspire นะคะ ซึ่งนอกจากเป็นอาหารเช้าแล้วอะค่ะ ส่วนหนึ่งของเมนูในร้านอาหารเราเนี่ยก็จะเป็น เมนูอย่างเช่น เป็น plant based หรือเป็น vegan option หรือเป็น gluten free สำหรับลูกค้าที่พอเราเปิดมาจริง ๆ แล้วคือแบบเหมือนกับเราก็มีลูกค้าที่Request จะมี request ต่างๆ หรือว่าจะเป็น option ให้สำหรับคนที่ดูแลสุขภาพด้วยนะคะ ก็เลยเวลาเปิดคาเฟ่เนี่ยก็จะมีส่วนหนึ่งที่เป็น vegan menu หรือเป็น
ครับ
plant based อยู่แล้ว
อะไรเป็น inspiration ที่ทำให้คุณแก้มตัดสินใจมาเปิดคาเฟ่ที่โฟกัสที่เนี่ยเรื่องสุขภาพเรื่องอะไรต่างๆนานาเหล่านี้ครับ
คือจริง ๆ แล้วตอนแรกอะค่ะ คือแบบเราก็ทำคาเฟ่เป็นแค่ว่าอาหารเช้าในสไตล์ที่เราชอบ
ครับ
เสร็จแล้วคราวนี้คือจริง ๆ แล้วพอเราได้ทานหลาย ๆ อย่างแล้วเนี่ยค่ะ คือเทรนด์ของอาหารเช้าเนี่ยมันก็จะไม่ใช่แค่เป็น American breakfast หรือ English breakfast ใช่ไหมคะ
อืมอืม
ก็จะมีอาหารเช้าหลาย ๆ ชาติ เพื่อสุขภาพที่เรารู้สึกว่าเออเป็นทางเลือกที่น่าสนใจ ก็ทำให้เราก็ได้มีการลองทำเมนู แล้วก็มีเสียงตอบรับที่ดี
อืม ครับ
นะคะ ก็เลยแล้วเราก็เป็นคนออกกำลังกายอยู่แล้วด้วยก็เลยเป็นจุดเริ่มต้นที่ว่าเราก็ได้ทานอาหารที่เป็น
อืมอืม
plant based มากขึ้น
ครับ
แล้วก็ ถ้าช่วงไหนที่เราจำเป็นต้องใช้ร่างกายเยอะ
อืม
สมมุติว่าเราต้องออกกำลังกายใน
ครับ อืม
ระยะยาวหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ จริงๆก็มีโค้ชของโค้ชวิ่งโค้ชปั่นอะไรอย่างเงี้ย คือเขาก็แนะนำให้เราทาน plant based ช่วงนั้น
ครับ
คือมันก็จะช่วย recovery ร่างกาย
อืมอืม
คือเหมือนกับการอักเสบหรือการไหลเวียนของเลือดอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็จะดีกว่ากับการที่
อืมอืม ครับ
ถ้าเราทานmeat products อะไรอย่างเงี้ย
อืมครับ
เขาก็เลยแนะนำให้เราทำแบบนี้ ซึ่งพอเราได้ลอง
อืม
เราก็รู้สึกดีนะคะที่แบบเหมือนกับคือสดชื่นขึ้นในการ
อืม
recovery นะ แล้วก็เหมือนกับว่าเราก็สบายตัวไม่ได้หนักท้อง
รู้สึกว่า ย่อยง่ายใช่ไหมมันรู้สึกเบาตัวกว่าอย่างนี้
ใช่ใช่ค่ะคือสมมุติว่าเราตื่นมาตอนเช้าอย่างเงี้ยค่ะ
เออ ครับ
ก็ จะรู้สึกสดชื่นกว่า จะไม่ได้หนักตัว
ครับ
แล้วก็คือระบบต่างๆในร่างกายคือการที่ว่าบางทีเราก็จะมีความเมื่อยใช่ไหมคะ
อืม
จากการ training หรือว่าอะไรอย่างเงี้ย การซ้อม คือการที่ทาน plant based เนี่ยมันก็จะทำให้แบบเรา เหมือนกับสบายตัวกว่าเลือดไหลเวียนได้ดีกว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ คำว่าการกินให้ healthy ก่อนที่เราจะเข้าสู่เรื่องของประเด็นออกกำลังกาย การกินให้ healthy เนี่ยอยากให้คุณแก้มเล่าให้ฟังหน่อยว่าได้รับทราบว่าคุณแก้มได้เตรียมตัวเอาเรื่องนี้มาเล่าให้ฟังด้วยเกี่ยวกับการรับประทานอาหารอย่าง healthy ขอสไลด์ด้วยครับผม สไลด์สไลด์ ไปไหมไม่ไป
เอ๊ะมันไม่ไปเราต้องอันไหนอะ
ครับ ทีมงานช่วยกดสไลด์ให้เนี่ยกดแล้วไม่ไปครับนี่
พี่ต้อง
เพราะไม่ยอมเปลี่ยนฐานนี่เห็นไหมใช่ไหม <laughs> ได้ทีมงานซ่อมไปแป๊บหนึ่งนะครับ
ค่ะ
สนิทกันครับผมขอแซวเขานิดหนึ่งครับ
คือจริงๆแล้วเนี่ยการกินให้
ครับ
healthy นี่ส่วนตัวคือสำหรับทุกคนเนาะไม่ใช่นักกีฬาอย่างเดียวใช่ไหมคะเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยคืออย่างถ้าเกิดสมมุติมีใครได้ดูสารคดี
ครับ
Netflix ตอนนี้นะคะมันมีสารคดีหนึ่งอันหนึ่งที่ชอบมากคือLive to 100
คือมีอายุยืนยาวถึง100 ปี
ใช่
ค่ะ
คือผู้เขียนเนี่ยเขาเป็นเหมือนกับเป็น แดนบิวสเนอร์นะคะเป็นคนที่เขาเป็น
ครับ
National Geography ที่เขีย
ครับ
นหนังสือด้วย แล้วเขาก็ได้ปั่นจักรยานไปในแบบเหมือนกับประเทศต่างๆ
ครับ ครับ
ก็คือเหมือนกับปั่นจักรยานรอบโลกระยะไกลอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะ
ลอง ครับ
คราวนี้เขาก็ได้ค้นพบว่าคนที่อยู่ในแถบ Blue Zone เนี่ยเนาะเขาก็จะได้แบบมีอายุยืนยาว ซึ่งประเทศในแถบ Blue Zone เนี่ยก็คือจะมีหลาย ๆ ประเทศอย่าง
ต้องญี่ปุ่นใช่ไหม
มีโอกินาวาญี่ปุ่นนะคะ
ครับ
มีกรีซ
ครับ
หรือมี
มีสหรัฐบางเมืองนะไม่ใช่ทั้งประเทศนะ
ใช่เราจะมี ใช่มีโลมาลินดาที่แคลิฟอร์เนียนะคะหรือจะมี
ครับ ครับ ครับเดี๋ยวผมหลบให้
เนี่ยค่ะมีคอสตาริกา
ครับ
มีอิตาลีมีกรีซ
ครับ
แล้วก็มี ญี่ปุ่นอย่างโอกินาวา
โอกินาวา ครับ
ซึ่งเราจะเห็นได้ว่านะคะ คือจริงๆแล้วเนี่ยค่ะ การที่เราเนี่ยทาน plant based เนี่ย
ครับ
ก็จะช่วยให้เราเนี่ยมีอายุที่ยืนยาวได้ ดูจากค่าเฉลี่ยของประชากรในแต่ละเมืองที่พูดมานะคะ
ครับ
อย่างเช่น อย่างโอกินาวาเนี่ยเขาก็ทานมันหวานญี่ปุ่นเป็นส่วนมากเลย
อันนี้คือหมายความว่าประเทศหรือว่าเมืองนั้นๆที่ประชากรอายุเกิน100หรือ100ขึ้นไปรับประทานอะไรในแต่ละวัน
ใช่ ใช่รับประทาน
ฮะ
plant คือเป็นพืชส่วนใหญ่
อ๋อ
เช่น
ครับ
คือสัดส่วนของอาหาร plant based อย่างเช่นในโอกินาวาอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
67%คือเป็นมันหวานญี่ปุ่นนะคะ
โอ้โห
หรือจะเป็นโลมาลินดาที่อยู่ในแคลิฟอร์เนียอเมริกา
ครับ เออ
ซึ่งปกติแล้วเนี่ยค่ะ คือในอเมริกาเนี่ยคือคนสูงอายุเกิน
เนื้อสัตว์ทั้งนั้นใช่
100 ปีเนี่ยจะไม่ได้เยอะมาก อย่างในโลมาลินดาเนี่ยคือ
ครับ
rate คนที่อายุเกิน 100 ปีเนี่ยคือมากกว่าในอเมริกาที่คือ 10 เท่า เขาทานคือผักกับผลไม้เกิน
ครับ
50%หรือในอิตาลีนะคะก็คือเหมือนกัน
ครับ
หรือว่าจะเป็นกรีซก็ตามเนี่ยคือผักผลไม้คือเปอร์เซ็นต์นี่คือเกิน 50%
เท่าที่ผมสังเกตขออนุญาตกลับไปอันเมื่อกี้นิดนึงงานไปมันไป
โอเค
ถ้าสังเกตดูจะเห็นว่าเนี่ยเนื้อสัตว์หรือว่าไขมันของแต่ละประเทศที่ว่าเนี่ยน้อยมากเลยนะใช่ไหมอันนี้อย่างเช่นว่าเนื้อสัตว์นี่เนื้อสัตว์ปลา 5%ไขมัน 2%ของทางอิตาลีหรือว่าโอกินาวานี่เนื้อสัตว์แค่ 2%
ใช่
ถ้าเป็นคนไทยอ่ะคุณแก้มลองคิดประเมินดู เราจะแบ่งสัดส่วนยังไงฮะน่าจะข้าวแบบ 50%อย่างนี้ไหม40
จริงๆแล้วนะคะ
เออ
คือถ้าเกิดอยากจะดูตัวอย่างอาหารถ้าเกิดสมมติเป็นคนไทยทานหรือเปล่าคะหรือว่ายังไงเอ่ย
ครับ ครับ
คือจริงๆแล้วเนี่ยเดี๋ยวจะมีสไลด์ให้ดู
อ๋อมีโอเคครับ
อย่างเช่น คือจริงๆอ่ะสัดส่วนของอาหารถ้าให้แนะนำ
ครับ
อ่ะเราก็จะแนะนำเป็นอย่างนี้ขออนุญาตหยิบให้ดู
ครับผม
คือเป็น balance diet ถ้าว่าเป็นคนที่เป็น
อืมอืม
plant based เนอะอย่างเช่นเปอร์เซ็นต์ของผักผลไม้
ครับ
คือแนะนำเลยว่าอย่างน้อยคือ 40 หรือ 50%ได้เลย
อ
แล้วก็เปอร์เซ็นต์ของโปรตีนก็คือ1ส่วน4ก็คือประมาณ
ื ม ครับ
25%ส่วนที่เหลือก็จะเป็น carb กับ fat ซึ่งว่า carb กับ fat เนี้ย ratio เนี้ยก็คือแล้วแต่ว่าเราจะ shift ว่าเราจะใช้พลังงานแบบไหน ถ้าเป็นคนที่ออกกำลังกายระยะสั้นหรือคนทั่วไปก็คือจะทาน
ครับ
fat น้อยหน่อย แล้วก็ทาน carb มากหน่อย
อืมแล้วก็ครับต้องใช้พลังงานทันทีไม่ต้องการ storage ต้องการใช้พลังงานเลย่
ใช่ ใช
ทำอาชีพอาจจะต้องทำงานที่ใช้แรงเยอะกว่าปกติใช่ไหมอาจจะต้องมี
ประมาณ ใช่ค่ะ
carb เยอะกว่า
ใช่ค่ะ
เออ
สำหรับอันนี้คือสัดส่วนอย่างสมมุติว่าถ้าเป็นคนทั่วไปอ่ะก็เนี้ยค่ะก็จะเป็นพีระมิดของ plant based ที่เราอยากจะแนะนำคือว่าผักผลไม้เป็นเปอร์เซ็นต์ที่เยอะที่สุด
ครับ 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 เออ
ถ้าแนะนำนะคะ
ครับ
แล้วค่อยมาเป็นgrains อย่างเช่นเป็นพวก
ครับ
คาร์โบไฮเดรตเชิงซ้อนคือ low GI น้ำตาลต่ำ
อืมครับ อืมอืม อืม
ถ้าอย่างเป็นเมืองไทยเนี่ยเราก็สามารถกิน เมล็ดพันธุ์อย่างอื่นของเราก็ได้อย่างเช่น
ครับ
สมมุติข้าวฟ่าง
ครับ
นะคะหรือว่าจะเป็นข้าวซ้อมมือต่างๆ
อืมอืม
เช่นข้าวกล้องข้าวแดงของเรานะคะ
ครับ อืม อืมอืม
ซึ่งเหล่านี้
ครับ
คือเราหาได้โดยที่แบบ
อืม
มันไม่ยาก
แตกต่างกับไลฟ์สไตล์ผมในปัจจุบันมากพอคุณแก้มยิ่งพูดถึงมันยิ่งแบบ สะท้อนเข้าไปในจิตใจพีระมิดผมเนี่ยด้านล่างนี้จะเป็นแบบทั้งแป้งแล้วก็ไขมันทั้งนั้นเลยแล้วข้างบนสุดอาจจะเป็นผักผลไม้แบบนี้ควรจะต้องเตรียมปรับปรุงได้แล้วใช่ไหมก่อนที่สุขภาพจะอาการหนักไปกว่านี้
อ่ะ คือจริงๆแล้วอ่ะคนทานแบบนี้ก็ได้ไม่มีปัญหา
ครับ ครับ
เพียงแต่ว่าเราก็จะหลีกเลี่ยงอาหารแปรรูปหรือว่าอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ
อ่า ครับ
แต่ว่าอันเนี้ยคือเขาก็เป็นสิ่งที่หลายๆ คนประสบมาหรือ studies มาว่าถ้าเป็น
ครับ
whole food plant based เนี่ย
อืมอืม
ก็จะทำให้เรามีสุขภาพที่ดีห่างไกลหมอไม่ต้องทานยาหรือ
ครับ
อาจจะเป็นแบบมีอายุยืนยาวเกิน100 ปีได้ง่ายขึ้น
จะไม่มีปัญหาเรื่องไขมันในเส้นเลือดกับคอเลสเตอรอลเกินมากแล้วก็ความดันสูงแบบนี้
ใช่ เราก็อยากจะแบบ aging อย่างแข็งแรง
<laughs> ครับอืมอืมอืม
เพราะว่าถ้าเกิดได้เห็นจริง ๆ แล้วถ้ากลับไปอย่างที่บอกอะค่ะ
ครับ
ประเทศในแบบบางประเทศ
ครับ
ซึ่งถึงแม้เขาไม่ได้มีรายได้สูง
อืมอืมอืม
อย่างเช่น ที่อย่างเช่นมันจะมีประเทศตรงเหมือนกับว่า
ครับ กรีซเหรอครับหรืออิตาลีเหรอครับ
ไม่ใช่ค่ะใน รู้สึก
อเมริกากลางเหรอ
ใช่อเมริกาใต้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อเมริกาใต้ ครับ
ซึ่งบางทีเนี่ย อย่างโลมาลินดาหรือว่าวันนั้นเห็นก็คือมีนิการากัว
ครับ คานิคารากัว
ซึ่ งเขาไม่ได้มี
รายได้สูง
รายได้สูงเลยแต่สิ่งที่เขาทานเพื่อที่จะให้เขาได้มีอายุยืนยาวและสุขภาพที่ดีเนี่ย
อืม ครับ
คือเขาทานพวกถั่ว
อืม
corn ข้าวโพดแล้วก็ฟักทอง
ข้าวโพด ครับ
คือถั่วข้าวโพดฟักทองแป้งอย่างเงี้ยค่ะของเขาคือไม่ใช่เป็นแล้วก็มัน
อืม อืมอืมอืม
ซึ่งเหล่านี้ไม่ใช่ของที่มีราคาแพงถูกต้อง
ราคาสูงอืม
คือประเทศไทยก็มีเยอะแยะข้าวโพดนี่คือหาได้เยอะมากหรือว่าถั่วเราก็หาได้เยอะมาก
ครับ อืม ครับ
ซึ่งการที่จะมีไลฟ์สไตล์ ที่มี healthy เนาะคือเขาก็ทำงาน คือทุกอย่างเนี่ยเขาจะส่งเสริมให้ทุกคนมี activity
ครับ
คือให้เคลื่อนไหวตลอดเวลา
อืม
ถึงแม้ที่คนสูงอายุเนี่ยเขาก็ผ่ามะพร้าวเขาก็ยัง
อืม
ทำงานยังมีการใช้ชีวิตที่เหมือนกับว่าได้ออกแรงแล้วก็ทานอาหารที่มีประโยชน์
ครับ อืม
เหล่านี้ก็คือห่างไกลหมอได้
ครับ
ซึ่งประเทศเหล่านี้เขาก็ไม่ได้มีแพทย์เข้าถึง เขาก็train คนที่อยู่ใน
อืมอืม
community เขาเนี่ยให้เป็นเหมือนแพทย์อาสาเข้าไปตรวจเรื่องการทานของเพื่อนในชุมชนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ้อ ครับ
ซึ่งแก้มก็ว่าเป็นทางเลือกที่ดีคือเขาบอกว่าอย่างบ้านเขาเนี่ยไม่ได้มีรายได้เยอะแต่
อืมอืม ครับ
การแพทย์เนี่ยไม่ได้ใช้เงินอะไรเยอะเลย
อืม ครับ อืมอ่ะเราได้เห็นภาพรวมนี่คือไลฟ์สไตล์ของคนที่มีอายุมากกว่า 100 ปี อันนี้ที่เห็นนะคอสตาริกานิโคยาหรืออะไรก็แล้วแต่
ใช่ ใช่ ใช่ค่ะ
เรากลับมาประเด็นในมุมของถ้า ไม่อันนี้ไม่ตรงกับผมเท่าไหร่ แต่ผมเชื่อว่าหลายคนนักกีฬาด้วย คนที่ออกกำลังกายด้วย พอได้ยิน
ค่ะ
plant based หลายคนก็จะแบบโปรตีนจะถึงเหรอ จะไหวเหรอ แนะนำเรื่องนี้ครับคุณแก้มครับ
ใช่
อืม
สำหรับโปรตีนใน plant based เนอะคือถ้าเกิดสมมุติว่าเราไม่ทานอาหารที่แปรรูปนะคะ
ครับ หลบให้ ครับ
เราสามารถหาอาหาร
อืม
whole food ได้ เช่น อย่างเช่น ขออนุญาตหลีกให้นะคะ
ได้ครับ whole food whole food แปลว่าอะไรดีถ้าเกิดว่าเราจะแปล
คือเป็นอาหารที่เอา
ไม่ได้แปรรูป
ไม่ได้แปรรูปเราทานทั้งหมดของเขา
ครับ อ่า
อย่างถั่วเราก็ทานเปลือกด้วยหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ อืมอืมอืม
คือทานที่เขาเป็นลักษณะอาหารแบบที่เรามองเห็นเลยอย่างเช่น
ครับ
ในรูปด้านบนอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
คือจะเป็นถั่วต่างๆใช่ไหมคะถั่วเหลืองถั่วดำถั่วแดงถั่วขาวถั่วอะไรเนี่ย chickpea คือถั่วเหล่านี้ก็คือเป็นซอสหลักของโปรตีน
ครับ อืมอืม ครับ ครับ
หรือเป็นบรอกโคลีถ้าเทียบน้ำหนักกรัมของบรอกโคลีกับเนื้อสัตว์เนี่ยคือตัวบรอกโคลีเนี่ยก็มีสารอาหารเยอะมาก
อืมอืม เยอะมากอืม
แล้วก็มีโปรตีนเยอะมาก
ครับ
chickpea
ครับ
หรือผักใบเขียวต่างๆ ถ้าเป็นผักใบเขียวต่างๆ อย่างเช่น ผักโขม
อืม
ก็เป็นแหล่งโปรตีนที่เยอะเช่นกัน
ครับ
หรืออย่างเช่นเรามีถั่วแล้วก็เป็นคีนัว มีเทมเป้
ครับ อืม
เต้าหู้เหล่านี้ค่ะ
ครับ
เป็นสิ่งที่ไม่ว่าจะเป็นนักกีฬาหรือคนสูงอายุ
อืม
คนที่ดูแลสุขภาพก็แนะนำว่าเหล่านี้คือเป็นของที่เราทานได้
ครับ
เหล่านี้คือเป็นเหมือนกับแหล่งโปรตีนที่เพียงพออยู่แล้ว
อื มนี่คือในเชิงของโปรตีนแล้วถ้าเกิดว่าเราไม่ได้นับแค่โปรตีนอย่างอื่นก็จะต้องบอกว่าก็เหมือนกับ plant based โดยทั่วๆไปถูกไหมก็คือเน้นผักใบเขียวเน้นถั่วเน้นพืชตระกูลหัวอะไรที่มันเป็น whole food มันเป็นแบบเขาเรียกว่าเต็มๆอ่ะใช่ไหม
ใช่
เออ
คือเป็นอาหารที่เราทานแบบไม่แปรรูป
อ่า
ประมาณนี้ค่ะใช่
ครับ อืม
คือ
ครับ
แล้วนี่อันนี้เป็น
อืม
เขาเรียกว่าอะไรอ่ะประโยชน์ของการทาน
ครับ
plant based แล้วกันนะคะ คืออย่างเช่นนักกีฬาเนี่ยเพราะอะไรเขาถึงทาน
ครับ
plant based
อืม
คือเพราะว่าเขาทำให้ ด้วยความที่เวลาเราออกกำลังกายเยอะใช่ไหมคะเลือดเราเนี่ยมันก็จะมีความหนืดขึ้น
ครับ
มีกรดแลคติก เนื่องจากเราหายใจเนี่ยแล้วก็เนอะระบบในร่างกายเนี่ยมันทำให้เราต้องใช้ออกซิเจนเยอะขึ้น
ครับ ครับ ครับ
การทาน plant based เนี่ยมันทำให้เกิด เลือดไหลเวียนได้ดี
อืม
มันมี alkaline แล้วก็คือการหมุนเวียนของเลือดเนี่ย
ครับ
ทำได้ดีขึ้นทำให้นี่คือเป็นเหตุผลหนึ่งที่นักกีฬาเลือกที่จะทาน plant based ด้วยนะคะ
อืม
แล้วก็อันดับที่ 2 นี่คือบอกว่าคือลดการอักเสบ อย่างเช่น คือสมมุติว่าเป็นการที่เราต้องใช้ร่างกายอยู่แล้วเนี่ยการที่ลดการอักเสบเนี่ยก็เป็นสิ่งที่กล้ามเนื้อต่างๆเนี่ยก็จะได้การฟื้นฟูที่ดีขึ้น
ครับ ครับ
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือ plant based เนี่ยก็คือจะไม่ค่อยมีคอเลสเตอรอลในอาหารเพราะฉะนั้นเนี่ยคือเขาก็จะทำให้
อืมอืม
เราได้ออกซิเจนในหลอดเลือดได้ดี
ครับ
นะคะ คือมันก็จะทำให้เขามี performance ที่ดีขึ้นเมื่อเขาได้รับ
อืมอืม
เขาเรียกออกซิเจนในหลอดเลือดใช่ไหมคะ
ครับ ก็การสะสมของกรดแลคติกก็จะน้อยลงเพราะถึงเวลาพอร่างกายมันกล้ามเนื้อมันเกิดการเอ็กซ์ไซส์การที่มันจะไปดึงออกซิเจนมันสามารถดึงออกซิเจนได้ง่ายขึ้นแล้วโอกาสที่จะดึงคาร์บอนไดออกไซด์ไปใช้ก็น้อยลงการสะสมแลคติกก็น้อยลงด้วย
ใช่ ใช่ทำให้การเคลื่อนไหวเนี่ยมี
ครับ ครับ
mobility ที่ดีขึ้น มี performance ที่ดีขึ้นเนาะ
ครับ
แล้วก็อย่างเช่นข้อ 4 เนี่ยที่บอกคือ
อืม
มี flexibility ที่ดีขึ้นนะคะ
ครับ
แล้วก็อย่างข้อถัดไปก็คือนอกจากนี้คือเขาก็จะมีantioxidant สูงนะคะ
ครับ สารต้านอนุมูลอิสระเออเออ
ใช่อย่างถ้าได้เห็นเนี่ยค่ะ อย่างเช่นถ้าเราได้ดูในสารคดีเนอะหรือว่าสิ่งที่เมื่อกี้ได้พูดว่าในแถบ
ครับ
Blue Zone สิ่งที่เป็นcommon ว่าคนส่วนใหญ่ทานเหมือนกัน
ครับ
คือมีอะไรมันหวานม่วงนะคะ
อืม
หรือมีพืชผักผลไม้สีม่วง หรือบางอย่างเช่นถั่วหรือว่าอะไรหรือบางอย่างที่เป็นสีออกดำเข้มอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ อ
หรือบางคนืเขาก็จะมีการดื่มองุ่นดื่มไวน์อะไรอย่างเงี้ย
ม ครับ
คือเหล่านี้คือเป็นสิ่งที่ทำให้เกิดการต่อต้านอนุมูลอิสระทำให้เป็นอันหนึ่งที่สำคัญสำหรับนักกีฬานะคะ
ครับ อ
แล้วก็ทำให้มันเหนื่อยน้อยลง
ื ม
มีสายตาที่ดี
ครับ
มีการฟื้นฟูที่ดี แล้วอีกอย่างหนึ่งคือมีไฟเบอร์เยอะ
อืม
แล้วก็ทำให้แบบไม่ได้สะสมไขมัน
ครับ อ๋อ
ก็คือเนี่ยค่ะก็ทานแล้วเนี่ยก็คือจะส่วนใหญ่ก็มี study ว่าเฮ้ยเพิ่ม VO2 max นะคะ เป็นการที่เราได้ใช้ออกซิเจนได้เยอะขึ้นในการที่เหมือนเวลาเราออกกำลังกาย
ครับ ครับ ออกกำลังกายเนอะเออ
ใช่
ครับ
อันนี้แล้วก็มี
นี่ ก็คือตาม base
ใช่
นี่
อย่างนี้ก็คือเป็นนักกีฬาที่เขาทาน plant based
อ๋อครับ
ใช่ อย่างเนี่ยค่ะ คือจริง ๆ แล้วเนี่ย คนที่ใช้ energy เยอะมาก อย่างนักเทนนิส
ครับ
อย่างเซเรนาวิลเลียมนะคะหรือเป็น
ครับ
F1 ที่เคยเป็นแชมป์อย่างเช่นลุยส์ฮามิลตัน
ครับ ครับ
คือเขาก็ go plant based เลย หรือจะเป็นเนี่ยค่ะโนวัค
โอ้โหวีนัสทั้งเซเรนาทั้งวีนัสโนวัคโจโควิกเออ
ใช่ ใช่คือเขาก็คือเป็นวีแกนอยู่แล้ว
ครับ
ซึ่งเขา สองคนเนี้ยก็คืออันดับหนึ่งของเทนนิสเนอะเป็นแบบอย่างวีนัสวิลเลียมหรือโนวัคเนี่ย
ครับ
คือเขาก็พูดว่าแบบเขาก็เหมือน persuade นะ
อืมอืม
ให้คนทาน plant based เพื่อที่ว่าเขาก็รู้สึกว่าเขาแข็งแรงขึ้นเขามี
ครับ
muscle ที่แบบว่า ทนทานมากขึ้น แล้วก็ recovery ได้เร็วขึ้น
ครับ
ก็เลยเป็นตัวอย่างที่รู้สึก อย่างลิวิสฮามิลตันเนี่ยค่ะ
ครับ
นอกจากที่เขาทานแล้วอะตัว เบอร์เกอร์เขาทำเบอร์เกอร์ plant based ด้วย
อ๋อครับ
ค่ะตอนแรกเนี่ยคือสาขาไม่ได้เยอะมาก
ครับ
แต่ตอนหลังเนี่ยคือมีการขยายสาขาไปทั่วอังกฤษเลย
อืม
ซึ่งเขาเบอร์เกอร์ plant based ของเขาก็ได้รับรางวัลด้วยว่าเป็นมีรสชาติที่ดีเพราะฉะนั้นคือ
อืม ครับ
แก้มคิดว่ามันเป็นเขาเรียกว่าเป็นโอกาสของคนที่ทาน
อืม
plant based อย่างเช่น บางทีเราเดินในงานเนี่ย
ครับ
อาหารอร่อยทั้งนั้นเลย
อืมอืม
ซึ่งมันง่ายมากสำหรับคนปัจจุบันนี้ที่จะมาทาน
มัน เทียบกับ 5 ปี 10 ปีที่แล้วผมว่าง่ายง่ายขึ้นมากๆเลยนะใช่ไหมที่อยากเพราะสมัยก่อนเนี่ยผมจำได้ว่าคนจะกิน
ใช่ใช่ใช่
plant based ก็ต้องพกเต้าหู้ไปหรือว่าพกเห็ดไปแล้วเวลาไปสั่งอาหารก็เนี่ยต้องซ้ำๆคือเอาเห็ดกับเอาเต้าหู้ไปทำอาหารซ้ำๆซ้ำๆใช่ไหมแต่เดี๋ยวนี้แบบมีเนื้อสัตว์หรือมีอาหารที่พร้อมแล้วอะ
ใช่ ใช่ค่ะ
แล้วอร่อย <laughs> อร่อยแบบจริงเหรอเอองง
อร่อยมากเมื่อกี้มีได้ลองชิม มีเกี๊ยวอย่างเงี้ย
โอ้ยเกี๊ยวผมยังไม่ได้ชิมเมื่อกี้นี้เออ
มีโปรตีน plant based ให้เลือกเยอะมาก
ครับ
หรือจะมีเป็นอาหารต่างๆ
อืม ครับ
ซึ่งจริงๆ แล้วอย่างนักกีฬาใช่ไหมคะเขาก็จะมี
อืมอืมครับ
การทานอาหารที่
อืม
อย่างเช่น ทานเป็นมื้อต่างๆ ที่ว่า
ครับ
ตื่นขึ้นมาเขาทานอะไร
อืมอืม
คือก็ขึ้นอยู่กับการใช้แรงงานของเขา เนี่ยเขาก็ง่ายๆเลยก็
ครับ
avocado on toast นะคะ
อื ม
หรือบางทีเนี่ย choice คือคนทั่วไปอย่างเราเนี่ยถ้าเรารีบเขาก็ทานเหมือนเราคือสมูทตี้สมูทตี้เนี่ยเขาก็จะใส่
ครับ อืมอืม
plant based protein ลงไปด้วย
ครับ อืม
ซึ่งนอกจากคือเร็วอ่ะอร่อย แล้วคือได้รสชาติที่ดีจากผลไม้ด้วย แล้วก็คือแล้วก็ได้วิตามิน ซึ่งเหล่านี้หลาย ๆ ครั้งเขาก็บอกว่าเป็นทางเลือกของนักกีฬาที่ส่วนใหญ่ที่ว่าเขาทานอันนี้อาจจะเป็น pre workout
ครับ ก่อนที่จะออกกำลังกายเป็น
ใช่
pre workout เลย
ใช่ ใช่แล้วสำหรับอาหารกลางวันอ่ะเขาก็จะอาจจะเป็นอะไรที่เป็นมื้อขึ้นมาหน่อย
อืม
อาจจะเป็นสลัดหรือเป็น
ครับ
เป็นข้าวอะไรก็แล้วแต่หรืออย่างเนี่ยอย่างเขาเองที่ทานนักกีฬาเนี่ยก็จะทานเคอรี่
อืม
กับข้าวอะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่งอาจจะแบบจะมีความอิ่มที่มากขึ้นอย่างเงี้ย
อืม ครับ
ซึ่งก็ไม่ได้ยากเลยสำหรับถ้าเป็นคน
ไม่ได้ยาก เออถ้าเกิดว่าใจเราหรือว่าเราเริ่มปรับตัวปรับไลฟ์สไตล์ได้มันไม่ได้ยากเกินไปไม่ได้ยากเกินไป
ใช่ใช่
ถามคุณแก้มเพิ่มเติมคนที่อาจจะเพิ่งเริ่มเข้ามาในแวดวงเราอาจจะไม่ได้สามารถหาซื้ออาหารแบบนี้ได้ตลอดเวลาสมมติอยู่บ้านเราดู plant อาหารที่เป็นพืชผักผลไม้ที่บ้านแล้วเรารู้สึกว่า มันจืดอะช่วยแนะนำหน่อยในฐานะที่ GRAM Cafe ก็เป็นหนึ่งในร้านที่มีความสามารถในเรื่องนี้เราทำยังไงให้ มันกินง่ายขึ้นมันอร่อยขึ้นมีเทคนิคอะไรบ้างครับ
คือจริงๆแล้วเนี่ยค่ะอาหารสำหรับplant
อืม
based เนอะคือจริงๆคือด้วยความที่ว่าอ่ะเราสามารถทำให้ดูน่าสนใจ
ครับ ครับ
สำหรับคนทั่วไปทานง่ายๆเนี่ยคือเต้าหู้เรามีอยู่แล้วเห็ดเรามีอยู่แล้วใช่ไหมคะ
อืมอืมอืม ครับ อืม
คือแก้มคิดว่าเราสามารถนำมาปรุงสุกเตรียมไว้
ครับ
หรือเรา portion ไว้ทำเป็นถุงเล็กๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราเก็บไว้ในตู้เย็นให้เราพร้อมใช้
อืม อืมอืม ครับ
เรามาผสมกับอะไรผสมกับข้าวได้
อ่า
ผสมทำเป็นสลัดได้ เอามาผัดเป็นสปาเกตตี้ได้ อย่างเวลาที่แก้มทำที่ร้านเนี่ย
ครับ
คือเราก็จะเป็น choice vegan ของเราก็จะมีเห็ดเต้าหู้ทำเป็นสลัดก็มี หรือจะเป็นเห็ดผัดสปาเกตตี้ที่จะเป็น choice ว่าสมมุติว่าจะเป็นช่วงบางทีเราก็จะมีเป็นเหมือนกับคาโบนาร่าแต่เราใช้เป็นไขมันพืช
ครับ
เช่น
อ๋อ
เป็นนมถั่วหรือกะทิแทน
ครับเออเออเออ
ซึ่งก็มีความ enjoy ได้เหมือนกัน หรือการทำสลัดที่เราใส่ทั้งถั่ว หรือผลไม้แห้งหรือผลไม้สด
ครับ
มันก็จะได้ทั้งรสชาติและ texture ที่ ต่างจากปกติ
อืม
เพราะฉะนั้นคือเราไม่จำเป็นต้องกินแบบเดิม
อืม ครับ
เราสามารถปรุงให้มีสีสันให้มี texture และรสชาติที่น่าสนใจมากขึ้นเพราะอย่างที่บอกคือ
อืม
choice ตอนนี้เยอะมาก
ครับแล้วการที่เราใช้เครื่องปรุงรสอย่างเงี้ยมันไม่ใช่แค่เกลือกับพริกไทยใช่ไหม เรามีเทคนิคอะไรในการปรุงให้มันเพราะในใจผมเวลาปรุงเราก็จะต้องคิดน้ำปลาแต่น้ำปลาเราก็มันก็ไม่ใช่มีแนะนำยังไงบ้างครับสำหรับการปรุง
คือจริงๆแล้วเนี่ยคือแก้มส่วนตัวนะคะ
อืม ครับ
คือแก้มคิดว่านอกจาก เราใช้ผักหรือว่าอะไรแล้วเนอะเครื่องเทศของไทยเราก็มีเยอะ
ครับ
ซึ่งอย่างเช่นจริงๆแล้วอะค่ะกะทิ
อืม ครับ
ก็เป็น choice หนึ่งที่
อ๋อกะทิ plant based
ใช่ที่เราใช้ในการทำหลายเมนูอย่างเช่นทำเคอรี่
ครับ
หรือเอามาทำเป็นพาสต้าที่มันเป็นซอสแทนที่เป็นครีมหรือว่าอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะหรือ การทำใช้เครื่องเทศอย่างเช่นกระเทียมพริกสามเกลอ
ครับ
เหล่านี้คือทำกะเพราก็ได้เอามาทำแกงก็ได้
อืมอืมอืม ครับ
แล้วก็ใช้ผักที่มีหลากหลายสี คือการทานหลายสีเนี่ยอย่างเช่นมีแครอทมี asparagus หรือมีเรามีถั่วอะไรเรามีเม็ดมะม่วงหิมพานต์เรามีบรอกโคลีเนี่ยคือการกินที่มันหลากหลายแล้วก็
ครับ อืมอืม ครับ
มันจะสร้างรสชาติความมันความอย่างเช่นพริกหรือถั่วเนี่ยก็คือสร้างรสชาติที่ดีอยู่แล้ว
อืม
เพราะฉะนั้นคือแก้มคิดว่าเราสามารถปรุงได้โดยที่มัน มันง่ายมากเพียงแต่ว่าเราลอง
ครับ
เรา experiment อย่างเช่น อย่างเมื่อกี้ก็มีซีอิ๊วที่
อืม ครับ
ได้รางวัลและ
อืม
การันตีกันว่ารสชาติดี
ผมแอบไปซื้อมาเรียบร้อยจิ๊กโฉ่วเขาอร่อยมากแต่หมดแล้วผมก็ว่า ตบเข่าฉาดผ่านไปแล้ว <laughs> เออ
ใช่ไหมคะ คือเราผัดซีอิ๊วก็ได้ เราเอามาทำเป็นสต๊อกก็ได้ซึ่ง
ครับ
อยากจะให้ลอง search ดู ลองหาดูคือ
อืม ครับ
เมนูเหล่านี้เป็นเมนูที่ทำเองได้ง่ายมากแล้วก็
ครับ
ของที่ขายอยู่ในท้องตลาดที่แบบเอามาร่วมลองใช้อย่างเงี้ยค่ะ
อืม ครับอืม
อย่างในงานที่เราเห็นเนี่ยมันก็คือทำให้เราได้เกิดรสชาติใหม่ๆ
อืมบางทีมันก็เบื่อหรือบางทีคิดไม่ออกลองมาหาไอเดียจากงานเหล่านี้ได้
ใช่
ต่อไปอยากให้แนะนำหน่อยข้อเสนอแนะให้ร้านอาหารก็ได้ไม่ว่าจะเป็นร้านอาหารผมว่าร้านอาหารที่เขาเป็น plant based มีเยอะอยู่แล้วคุณแกเอาเป็นร้านอาหารที่รวมทั้งร้านอาหารที่เป็น plant based ก็ดีหรือว่าร้านอาหารหลายๆร้านที่ยังไม่มี plant based ในเมนูเลยในใจคิดควรจะเริ่มดีไหมถ้าทำแล้วจะมีลูกค้าเหรอสูตรมันจะทำอร่อยเหรอช่วยแนะนำหน่อยเพราะว่าร้าน Grams ก็เข้าใจว่าตอนแรกก็มีทั้ง breakfast ธรรมดาตอนนี้ plant based ผมเข้าใจว่าโตขึ้นแล้วก็โตขึ้นด้วยเล่าให้ฟังหน่อยครับ
คือจริงๆแล้วอะค่ะ คือสำหรับแก้มเนาะคิดว่านอกจาก
อืม
ไม่อยากให้จะคิดว่าเป็นแค่อาหารเนาะคือ plant based นี่คือมันก็คือไลฟ์สไตล์อย่างหนึ่ง
อืมครับ
ก็คือมันคือการใช้ชีวิตของเราอย่าคิดว่ามันจะเป็นเรื่องยากหรือไกลตัวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ อืม
คือพอลองแล้วคือนอกจากเราทานเองเนาะแล้วเราก็ลองทำคือทุกอย่างก็ควรจะลองไปได้เรื่อยๆอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
คือปัจจุบันเนี่ย คนไทยเยอะมากที่นอกจากเป็นคนที่ใส่ใจสุขภาพหรือเป็นนักกีฬาหรือ จะเป็นรุ่นใหม่ต่างๆเนี่ยคือคนส่วนใหญ่เนี่ยแก้มคิดว่า choice ของการทาน plant based เนี่ยก็เปิดกว้างมากขึ้นมีรสชาติที่ดี
ครับ
ก็สำหรับใครที่เป็นผู้ประกอบการ หรือสำหรับใครที่อยากจะลองทานเนี่ยคือตอนนี้แก้มคิดว่าเป็นโอกาสเติบโตค่อนข้างสูงมาก แล้วก็จะมีสตาร์ทอัพใหม่ๆ ที่เกิดขึ้นที่เราสามารถเห็นได้เนาะคือเราก็ได้
อืม
support community ด้วยว่าเออมี product ดีๆ แล้วเอามาลองใช้ เอามาลองพัฒนาเมนู ง่ายมากคือ choice เยอะมากณตอนนี้
ครับ
คือแก้มคิดว่าจริง ๆ แล้วเนี่ย คือเราสามารถเอามาประยุกต์ใช้ซอสต่างๆ
อืม
หรือว่าส่วนผสมเนื้อเทียม
ครับ
ที่มีโปรตีนจากพืชเนี่ยค่ะ
อืม
คือเราลองมาทำเนี่ยเราจะได้รู้ว่า เอ้ยจริง ๆ แล้วเนี่ย
work ไม่ work
plant based เนี่ยอร่อยด้วยคือมันสำหรับแก้มเนี่ยมันเป็น
อืม อืม
ง่ายมากทางเลือกที่ง่ายในการดูแลสุขภาพด้วย
ครับ
แล้วก็เป็นอะไรที่คนส่วนใหญ่เนี่ยได้เปิดรับแล้ว
อืม
ก็คือลองได้เลยคือจริง
อืม
ๆ แล้วเป็นธุรกิจที่เติบโตมากขึ้นทุกวันทุกวันจากที่อย่างวันนี้ที่เราได้เห็นว่าร้านต่างๆที่มาออกงานนะคะ
อืม ครับ ครับ
หรือว่าแม้กระทั่งสมมติเรา search delivery service เนี่ยคือ
อืม
plant based เนี่ยก็มีให้เลือกแทบทุกร้านเลย
อื เพราะแบบที่เราสังเกตได้คนยุคนี้เนี่ยมาเป็น plant based เยอะขึ้นเพราะมันไม่มีคำจำกัดก่อนหน้านี้ที่ว่าเฮ้ยฉันเป็นวีแกนแล้วฉันต้องเป็นวีแกนทุกมื้อหรือฉันต้องรอเป็นกินเจเฉพาะช่วงหน้ากินเจเพราะว่าไลฟ์สไตล์ของคนยุคนี้มันจะมีความรู้สึกว่าเฮ้ยวันนี้ไม่อยากกินอะไรหนักๆอยากกินอะไรที่เบาเบาท้องกว่าแล้วก็เลยเปลี่ยนมาเป็นมื้อนี้ที่เป็นวีแกนหรือว่าเป็น
ค่ะ
plant based สักหนึ่งมื้อหรือว่าบางๆคนที่ผมชอบกระแสนี้มากกินมังหรือกินเจเฉพาะวันเกิดตัวเองใช่ไหมที่ค่อยๆเพิ่มขึ้นมามันก็เป็นอีกที่เราเห็นเทรนด์ว่าคนกล้าที่จะเข้ามา
อืม
กล้าที่จะกิน plant based เยอะแล้วก็เยอะยิ่งขึ้นด้วยนะคุณแก้มเนาะ
ใช่ค่ะคือและรสชาติอร่อยมาก
อืม ครับอืมอืม
คือนอกจากรสชาติอร่อยแล้ว มีคุณค่าทางอาหาร
ครับ
อีกอย่างหนึ่งก็คือได้สุขภาพที่ดีด้วยทำไมถึงจะไม่ลองใช่ไหมคะ
อืม
คือเพราะฉะนั้นแก้มคิดว่าคือเป็นทางเลือกของทั้งผู้ทานและผู้ทำ
อืม ครับ อืม
คือก็ดีทั้งสองฝ่าย
ครับ
คือเป็นการส่งเสริมและกันเรียกว่าเป็นสร้าง
อืม อืม
สังคมสุขภาพที่ดี
ครับ
ใช่ค่ะ
ยอดเยี่ยมมากขอเสียงปรบมือให้กับคุณแก้มจากทาง GRAM Cafe ด้วยครับ
ขอบคุณนะคะ
ครับ
สวัสดีค่ะ
เป็นหนึ่งในร้านที่น่าสนใจและเมนูน่ากินทุกอย่างเลยนะครับขอบคุณคุณแก้มมากนะครับที่นำมาแชร์เรื่องราวความรู้แล้วก็เรื่องของแนวคิดในการทำร้านอาหารนำ plant based มาใช้นะครับขอบคุณคุณแก้มมากครับเดี๋ยว